สวัสดีคอมวยปล้ำทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม WWE 2K23 กันอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาชมการเล่นโหมด Showcase แมตช์ที่ 4 ในการพบกันระหว่าง The Undertaker และ John Cena ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 34 ไปชมกันครับ Let's go เอาละครับ เริ่มมาก็ quest แรกครับ ต้องเหวี่ยงไปที่ corner ก่อนนะครับ แล้วก็กดโจมตีเป็น Light Attack นะครับจำนวน 5 ครั้งครับ มาครับ จับเหวี่ยงไปที่ corner เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ เอากลับขึ้นมาก่อนครับ ทุบที่ท้ายทอยทีนึง จับลุก เหวี่ยงไป เอ้า ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ แหม เฮ้ย เหวี่ยง <laughs> มันไม่เข้ามุมอีกแล้วอะ <laughs> เราต้องยืนเฉียงๆเลยอย่างนี้ ไป มุมนู้น กด X ครับ ต่อยนี่ 1 ครั้ง ต่อย 2 ครั้ง โอ้ย อ้าว อันนี้ทำไมมันไม่นับวะเนี่ย เอาขึ้นมาใหม่ครับ เหวี่ยงไปที่มุมอีกทีนึง เอ้า นี่ไม่ใช่มุม มาอีกรอบ ทุบหลังโป้งเข้าให้ครับ หน้าฟาดกับพื้น จับลุกขึ้นมาใหม่ครับ เทเกอร์จับเหวี่ยงไปมุมนู้นบ้างอะ กด X ต่อย ต่อยอีกครั้งหนึ่ง เอาล่วงออกมาก่อนครับ John Cena บอกอ้อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จับเหวี่ยงครับ เด้งเชือกมา แหม มันไม่เข้ามุมให้เรา เอาใหม่ จับ แหม โดน John Cena จับ แต่โดน back body drop ครับ โอ้โห วันนี้ซีน่าเป็นตัวโดนนะฮะ โดนเข่า อ้าว เอาคืนบ้าง ต่อยบล็อกได้ นี่ครับ ถีบที่ท้อง จับมาเหวี่ยงไปอีกฝั่งหนึ่ง ถีบเข้าเบ้าหน้าครับ จับลุกขึ้นมา ไปที่มุม มุมนู้น นี่ เอาให้ครบทุกมุม ต่อยนี่ครับ complete เรียบร้อย quest ที่ 2 ครับ ให้ใช้ Famous Flip Clothesline ก็คือ Flip Clothesline นั่นแหละ แค่ปีนี้เขาเรียก Famous <laughs> เพิ่มเข้ามา เอาไม่ลุก เอ้ย ไม่เดินออกมาแล้ว ต่อยนี่ ทีลุกโดนสวนไปครับ เอาสินะ ถีบหลบได้ เตรียมตัว เอา ด้านหลังไม่ได้นะครับ ต้องด้านหน้า Flip Clothesline เอา โดนขวาลำตัวครับ มีจังหวะเอาหลายหลายเอาเลยตอนนี้ จับมา John Cena จะใส่ power bomb ไม่ได้ครับ Sunset Flip กด ไม่เอาครับ ปล่อยดีกว่า จับลุกขึ้นมาครับ เอาละครับ เสริมแรงไหม ไม่เสริม เอาต่อยก่อนแล้วกัน วิ่งมา flip famous flip clothesline เรียบร้อย ท่าต่อไปครับเป็นท่า Old School ครับ ท่านี้ไม่ต้องใช้หลอด signature นะ กด B นะครับ แล้วก็อนาล็อกซ้ายเลื่อนขึ้นด้านบนแล้วกด A นะครับ แบบต่อเนื่อง มันก็จะใช้ Old School ครับ Old School ครับนี่เรียบร้อย quest ที่ 4 ครับ ใช้ท่า Big Boot Combo ครับ ไปต้องเบี่ยงไปที่ corner แล้วกด B นะครับ อ่ะ ไปที่ corner ก่อน โดนเข่าดักไว้ก่อนครับซีน่าต่อยหลบได้แล้วต่อยคืน จับเหวี่ยงแหมไม่เข้ามุมถีบหน้าซะก่อนครับนี่ ซีน่าโดนจับลุกขึ้นมา โดนเข่าสวนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ John Cena เด้งเชือกเทเกอร์เดินเดินหนี <laughs> จับใหม่ครับเวียงไปที่มุมตรงนู่นกด B ครับ แล้วก็อนาล็อกกดลงด้วย แล้วก็กด A ต่อเนื่องนะครับ จับมาครับ หน้ากระแทกกับ turnbuckle เด้งเชือกมาแล้วก็ถีบหน้าครับเรียบร้อยครับ quest ที่ 4 เรียบร้อย ต่อมา quest ที่ 5 ครับ ใช้ท่า running DDT มา วิ่งแล้วก็กด B นะครับแหมติดอ่างไปหน่อย ต่อมา quest ที่ 6 ครับทำ damage ท่าใดก็ได้นะครับ ในเวทีเท่านั้นนะครับ โอเค ลงไป ลากศพขึ้นมาครับ จับเหวี่ยงขึ้นไปบนเวที อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ถีบหน้าครับนี่กระทืบ elbow drop โอ้ยหลบได้ครับซีน่าวิ่งมาจะถีบหลบได้เหมือนกัน แล้วก็ flip clothesline อีกรอบ leg drop ครับ จับลุก โดนเตะกระบาลเนาะ วิ่งมาโดน shoulder tag ครับแหม shoulder tag John Cena บอกไม่แหม จะจับ slam ครับ โดนเทเกอร์ clothesline หงายไป leg drop อีกทีหนึ่งครับ leg drop หลบได้ซีน่าทิ้งศอกใส่ครับ แบบเฉือนเฉือน เทเกอร์หลบได้เตะ เตะพับนอก เตะพับนอก uppercut uppercut นี่ เรียบร้อยครับ quest ที่ 7 ครับ ใช้ท่า chokeslam ครับ แนะนำว่ากด RT นะครับ หรือ R2 ค้างไว้ แล้วก็กด X ค้างไว้ด้วยเหมือนกันครับ ถ้ากดจึ๊บเดียวมันจะกลายเป็นท่า Old School โอเค เสร็จ ตัดกลับมานะครับ เทเกอร์แลบลิ้นแล้วปาดคอครับ เตรียมใส่ Tombstone หรือเปล่า ใช่ครับ ท่า Tombstone Piledriver บนเวทีด้วยนะครับ เอาตรงกลางหน่อยต่อยทีนึงนี่ครับจับใส่ Tombstone ครับ Tombstone นี่ครับเรียบร้อยครับ จับกดเลย แล้ว quest สุดท้ายต้องจับกดให้ชนะด้วยนะ1 2โอ้ยซีน่าทนได้ เทเกอร์บอกไม่เป็นไร มีอีกรอบเดี๋ยวกดผิดครับไปกดตอนเขานอนอยู่มันจะกลายเป็น Hell Gate นะครับ <laughs> เสียท่าไปแหมยังไม่ได้ปิดฉากเลยนี่ครับ leg drop นี่ ทิ้งศอกใส่ที่ท้อง จับลุกขึ้นมาครับหลอดเหลืองเราจะเต็มแล้ว จับมาใส่ suplex จับลุกขึ้นมา ต่อย เอาต่อยไม่โดนต่อยหงายไปครับ เหลืองจะเต็มแล้วเต็มแล้วเตรียมตัวได้เลยจับลุกขึ้นมาครับใส่ Tombstone อีกรอบ Tombstone ครับ Piledriver จับกดเลย โอ้เข้าให้ นี่ครับ จับกดและแลบลิ้นแบล1 2เรียบร้อยครับจบ quest แมตช์นี้9 quest เท่านั้น น้อยมากครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Showcase แมตช์ที่ 4สำหรับการสอนทุกคนเล่นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่รับชมใครที่สงสัยส่วนไหนหรืออยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยหากดูแล้วชอบใจกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See ya!